สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมซิก้านะครับ วันนี้เราจะมาแนะนำนะครับผมหรือว่าไกด์นะฮะสำหรับอาชีพ Gunner ในเกม Elyon นะครับว่าเริ่มต้นมาเนี่ยต้องทำอะไรบ้างนะเพราะว่าเกมก็เพิ่งเปิดวันนี้นะครับเผื่อใครอยากจะเริ่มเล่นเกมนี้อย่างง่ายๆนะครับผมเดี๋ยวจะมาไกด์ช่วงเลเวลแรกนะครับประมาณช่วงเลเวล1-30เนี่ยเป็นช่วงที่เราเดิน quest นะทำยังไงจะให้เดินเร็วที่สุดนะครับผมขั้นแรกเลยนะครับพอเราออกมาจากตัว tutorial เนี่ยนะครับก็จะเลเวลประมาณ 20 ใช่ไหมครับพอเราเลเวล 20 แล้วเนี่ยเราก็จะมี skill แค่แบบนิดๆหน่อยๆนะครับผมก็แนะนำว่าให้อัพตัว skill นี่นะครับ sequential puncture นี่นะครับผมเลือกเป็นอันแรกนะครับเลือกเป็นสีขาวอันนี้นะกดตัว K อย่างนี้ขึ้นมานะแล้วตัว skill นี้เนี่ยมันจะยิงได้เร็วขึ้นนะครับตัว skill เนี้ยแรงเรียกได้ว่าเก็บ monster ช่วงแรกๆเนี่ย2ชุดเนี่ยตายแน่นอนนะครับผมบวกกับคลิกซ้ายอีกนิดหน่อยนะครับมันก็จะยิงเบาๆหน่อยคลิกซ้ายเนี่ยหลักๆเลยก็คือ skill คลิกขวานะครับแล้วก็อีกหนึ่ง skill ที่จะแนะนำให้ใช้เลยนะครับก็คือตัว grenade lob นี่นะครับให้มันล็อกได้ 5 เป้าหมายแบบนี้นะครับเลือกอันนี้ใช้ได้ดี แล้วก็อีกอันนึงก็คือ missile นะครับผมmissile อันนี้ก็ให้เลือกเป็นอันนี้นะครับก็จะช่วยทำ damage ได้ดีขึ้นเพียงแค่นี้นะครับแล้วเวลไปเรื่อยๆนะครับผมทำ quest ไปเรื่อยๆนะครับเวลาเจอ monster ก็ใช้คลิกขวานะครับแบบนี้ โป๊ะโป๊ะโป๊ะนะครับนี่นะครับ skill มันค่อนข้างแรง 2 ชุดเนี่ยตายหมดแน่นอนนะครับแล้วก็ถ้าหากว่าจะเจอศัตรูเป็นหมู่แบบนี้ก็ให้ใช้ตัวระเบิดล็อกเป้าแบบนี้นะกด skill 1ทีแล้วล็อกเป้าแบบนี้นะครับแล้วค่อยคลิกซ้ายปล่อย มันก็จะยิงจรวดกระจายออกไปแบบนี้นะครับแล้วศัตรูก็จะเข้ามาแบบนี้ เราก็ให้มันยืนเป็นเส้นตรงแล้วใช้คลิกขวาแบบนี้ครับก็จะช่วยได้นะครับ อันนี้ก็คือ combo เริ่มต้นนะครับสำหรับช่วงเลเวล 20 นะถึง 26 ทีนี้พอเราเลเวล 26 แล้วเนี่ยเราจะได้สมุดเลือก skill ม่วงมา 1 อันใช่ไหมครับ อันนี้แหละครับ key หลักสำคัญเลยนะครับ skill ม่วงในที่นี้เนี่ยมันจะปลดล็อกช่องสุดท้ายให้เรา 1 skill นะครับซึ่งหลายๆคนก็ไม่รู้ใช่ไหมว่าจะเลือก skill อะไร เพราะฉะนั้นนี่เลยครับผม skill นี้นะครับ skill แรกเลยนะเปลี่ยนเป็นตัว Hurl Speed Shot เป็นตัวนี้นะครับซึ่งใช้แต้ม 63 นะแนะนำว่าให้เปิดอันนี้ตอนเลเวล 26 นะครับแล้วก็กดเปิดอันนี้ได้เลย มันจะเปลี่ยน skill Speed Shot ที่ยิงแบบป้อแป๊ะป้อแป๊ะนะครับเป็นการกดคลิกซ้ายค้างแล้วจรวดมันจะติดตามแบบนี้ ได้ครั้งละ 3 เป้าหมายนะครับแบบนี้เลยอันนี้ต้องมีเป้าให้ล็อกก่อนถึงจะยิงออกนะครับแล้วมันจะกระจายออกทีละ 3 เป้าหมายแบบนี้ เดี๋ยวลองยิงแบบเป็นหมู่ให้ดูนะ อันนี้คือ skill หากินเลยเพราะว่าคลิกซ้ายทีเดียวนี่คือตายเป็นฝูงครับสมมติว่า monster อยู่เยอะๆแบบนี้ยิงเลยครับเนี่ยเดี๋ยวจรวดมันวิ่งไปหาเป้าหมายเอง กดค้างได้เลยจนกว่า monster จะตายหมด แต่ว่า skill เนี้ยมันจะค่อนข้างกิน energy นะหรือว่าหลอดน้ำเงินเนี่ยกินนิดนึงแต่ว่าบอกเลยว่าใช้ได้ดีมากนะเดี๋ยวผมลองยิงเป็นหมู่ให้ดูอีกสักหน่อยแล้วกันนะ สมมุติว่ามี monster เป็นหมู่อยู่แบบนี้นะครับล็อกเป้าหนึ่งตัวแล้วก็ยิงได้เลยครับ จรวดจะออกไปหาจนกว่ามันจะตายเลย skill เนี้ยคือใช้ได้ยาวๆเลยครับเพราะฉะนั้น 1-30 เนี่ยใช้ skill นี้ skill เดียวเลย แต่ว่าข้อเสียของ skill นี้นะคือมันจะกิน energy สูงมากนะถ้าคุณยิงกัดกราดรัวๆแบบไปเจอบอสเลือดเยอะๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ย energy คุณจะหมดนะครับทีนี้ถามว่าแก้ยังไงล่ะถ้าสมมติว่า energy หมดนะแบบนี้นะฮะเจอตัวเลือดเยอะๆแบบนี้กดยิงค้างแบบนี้energy ก็จะหมดเห็นไหมฮะหลอดสีน้ำเงินจะหมดเห็นไหมฮะ ทีนี้วิธีแก้ energy หมดนะครับให้กด skill Tap ครับ skill Tap ก็คือ skill นี้มันจะเติม energy ขึ้นมา 100 นะครับผมแล้วก็ช่วยให้กระสุนอะไรต่างๆเนี่ยแรงขึ้นด้วยนะครับพอสมมุติว่า energy ลดไปเยอะๆนะครับ ยิงยิงยิงแบบนี้นะฮะไปเจอ monster ที่แบบเก่งๆอะไรอย่างนี้อ่ะลดปุ๊บกด Tab ครับปุ๊บมันก็จะฟื้นฟู energy มานะครับผมพอฟื้นฟูมาเราก็กลับไปยิงต่อได้นะซึ่งตัว skill Tab เนี่ยมี cooldown แค่15 วิเท่านั้นนะครับเชื่อว่ากว่าจะหมด15 วิเนี่ยเราสามารถที่จะฟื้นฟูกลับมายิงอีกรอบได้แน่นอนครับ combo เนี่ยคือใช้ได้ยาวยัน 30 35 เลยครับ นี่นะฮะล็อกเป้าแบบนี้คลิกซ้ายครับคลิกซ้าย to win ฮะกดแค่คลิกซ้ายจบทุกอย่าง นี่นะคลิกซ้ายค้างไว้ครับขอแค่มีเป้าล็อกนะ หมดก็กด Tab เติมนะแบบนี้เรื่อยๆได้เลยครับวนอยู่แบบนี้ได้เลย อันนี้คือเบื้องต้นนะฮะคือการอัพ skill แบบนี้นะครับเสร็จแล้วเนี่ยพอเราเล่นๆไปเรื่อยๆนะครับจนถึงเลเวล 34 นะครับเราจะได้ skill ที่ชื่อว่า Combo Shot Combo Shot เนี่ยเมื่อเรายิงนะมันจะฟื้นฟู Energy 10 เราก็ยิงคลิกซ้ายเพื่อทำ damage แล้วก็คลิกเอาตัว Combo Shot เนี่ยไปไว้ที่คลิกขวาเพราะมัน cooldown 0วินาที มันจะเขียนว่า cooldown 0วินาทีข้างบนเนี่ยเรายิงเพื่อเติม Energy กลับมาอีกทีหนึ่งนะครับจะทำให้เรามี Energy ใช้แล้วพอ Energy จะหมดจริงๆก็กด Tab เพื่อฟื้นฟู Energy ช่วยขึ้นมาได้อีกเพราะฉะนั้นเลเวล 34 เนี่ย combo มันจะวนกันทันนั่นเองนะครับผมและในส่วนของ Combo Shot นะครับเมื่อเราสามารถปลดล็อก skill ระดับฟ้าได้นะครับก็ให้เลือกตัวอันที่3นี่นะครับจะบอกว่าเพิ่มความเร็วในการยิง Combo Shot ขึ้น 50% เราก็จะยิงมันได้เร็วขึ้นฟื้นฟู Energy ได้เร็วขึ้นนั่นเองครับ combo เนี้ยใช้ได้ยาวๆเลยครับวนไปได้เลยสำหรับสายทำ quest สายแบบฟาร์มมอนอะไรแบบนี้นะนี่นะดูมันล็อกเป้าอัตโนมัติครับ คลิกซ้ายค้างได้เลยแบบไม่ต้องคิดอะไรเลยฮะถ้าไม่ใช่บอสใหญ่ที่แบบเลือดเยอะๆที่เราต้องยิงไป10ชุดเนี่ยยังไงก็energy ไม่หมดครับ เพราะว่า energy เนี่ยมันจะฟื้นฟูเรื่อยๆ เมื่อเราหยุดยิงนะครับเนี่ยมันจะค่อยๆเด้งขึ้นมาเรื่อยๆแบบนี้นะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวจะหมดครับในการฟาร์ม monster ทั่วไปนะครับผม แล้วยิ่งเรามีกล่องเปิดตามเลเวลแบบนี้ด้วยนะ กล่องเปิดตามเลเวลอันนี้นะครับมันก็จะแจกของแจกปืนอะไร เราเนี่ยสามารถที่จะตีแรงสู้ monster ได้แน่นอนครับ ก็หมดไปแล้วนะครับผมสำหรับไกด์เริ่มต้นของตัว Gunner นะครับ เดี๋ยวไว้เล่นไปสูงๆเดี๋ยวจะมีไกด์ระดับสูงออกมาให้อีกนะครับผม ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามไว้ยังไงฝากกดติดตามกดไลค์ไว้ด้วยนะครับผมแล้วเดี๋ยวเจอกันต่อครับกับคลิป elyon ครับบ๊ายบายจ้า